คำถามนี้มาน่าสนใจมากค่ะพี่เก้ เมื่อไหร่ที่เราจะตัดใบทิ้งใบที่เราไม่ต้องการหรือใบที่เรารู้สึกไม่สวยดูเข้าไปต่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวเอาต้นนี้เป็นตัวอย่างละกันต้นนี้อะไรคะพี่เก้เนี่ย
อ่ะโอเค สฟิงค์ครับ SS 29เนาะ
โอ้ต้องสวยเบอร์นี้เลยเหรอ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะคะ Gen 2นะคะแล้วก็เป็นความแตกต่างที่ลงตัวมากนี่ทุกคนดูก้าน แทบจะดำเลยค่ะนะคะแดงดำเลยค่ะแล้วก็มีความก้านสั้นส่วนใบพลิ้วนี่และเข้าส้มแล้วเข้าส้มได้นะคะ
เห็นไหมใบแข็งเนาะ อ่ะตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องตกแต่งกันหน่อยนะครับผมจริงๆจากประสบการณ์ของผมที่เลี้ยงไม้เนาะเอาเป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันมันอาจจะผิดจะถูกยังไงก็ลองไปวิเคราะห์ตัดสินใจใช้กับ
สวยมาก
ไม้ตัวเองหรือส่วนตัวเองดูได้เนาะ
ไม้ที่สวน
เป็นประสบการณ์แล้วก็กับความรู้ที่มีณปัจจุบันของผมอ่ะโอเค
ยังไม่ อัปเดตนะปัจจุบัน
อัปเดตณปัจจุบันเนาะโอเคตอนเนี้ย ไม้ครับมันด้วยปกติถ้าเราย้อนกลับไปในคลิปก่อนที่ผมเคยพูดเรื่องความสมดุลของรากกับใบเนี่ยจริงๆใบทุกใบมันมีประโยชน์นะครับพอเวลาถ้าเรามีการตัดมากเกินหรือน้อยเกินเนี่ยมันก็ส่งผลกับไม้เหมือนกันโดยเฉพาะในฤดูที่ความชื้นสูงอย่างในฤดูฝนที่เราควบคุมสภาวะแวดล้อมไม่ได้แบบนี้เนาะการตัดใบการเลือกตัดใบเนี่ยมันก็มีผลกับไม้ที่จะทำให้เกิดสภาวะต่างๆได้
อันนี้สำคัญเลยเพราะอะไรรู้ไหม แอดมินเองเนี่ยถามพี่เก้ตลอดว่าเฮ้ยสฟิงค์เนี่ยพอเขามาอยู่ในที่ใหม่แล้วเราเสริมวัสดุข้างล่างให้เขาอ่ะพี่เก้มันมีใบล่างๆที่แอดมินรู้สึกแบบขัดหูขัดตาไง
ใช่ ใบมันตกอยู่เนาะ
แล้วแอดมินก็ถามพี่เก้ตลอดว่าเมื่อไหร่ที่จะตัดแต่พี่เก้บอกเอาไว้ก่อนทำไมถึงเอาไว้ก่อนพี่เก้
เพราะว่าด้วยจุดที่เปลี่ยนมาเนี่ยมันเป็นสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูงแล้วก็ตัวฤดูเนี่ยเป็นฤดูฝนมันทำให้ไม้อาจจะเกิดสภาวะช้ำน้ำจากการคายน้ำไม่ทันได้เนาะการตัดใบออกในจำนวนที่มากหรือมากเกินพอดีหรือมากเกินที่
อืม
การคายน้ำจากระบบราก ให้เพียงพอเนี่ย
อืม
มันจะทำให้เกิดสภาวะทิ้งรากได้เพราะฉะนั้นผมเลือกที่จะ เห็นใบเหลืองแล้วอะแต่ถามว่าทิ้งไหมตอนนี้เขายังมีประโยชน์อยู่ในการช่วยคายน้ำเนาะบางทีเขาอาจจะยังสังเคราะห์แสงไม่ได้แต่เมื่อเกิดสภาวะที่คายน้ำยากเนี่ยไม้ใบพวกนี้จะเป็นการช่วยคายน้ำแล้วก็อุ้มน้ำส่วนเกินของรากไว้
ขอชมหน่อย อืม อืม
เนาะเพราะฉะนั้นการตัดใบออกไม่เป็นผลดีในช่วงฤดูนี้
ไม่ควรตัดใบออกเราควรจะดูความสัมพันธ์ดั้งเดิมขอ่งเขาด้วยสมมุติว่าเราเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งเราอยากจะอัพกระถางหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ละกัน
ใช ใช่ ใช่เปลี่ยนสถานที่
กรณีเปลี่ยนสถานที่แล้วบางทีอ่ะเราอยากจะให้ฟอร์มเนี่ยมันสวยเราไม่อยากเห็นใบเหลือง
ใช่
ไม่ควรเร่งหรือรีบตัด
ใช่เพราะฉะนั้นควรค่อยๆย่อยตัดเนาะแต่การแล้วคราวนี้วิธีการดูว่าใบไหนควรจะตัดได้ไม่ได้เนาะอย่างใบเนี้ยสังเกตไหมครับเหลืองก็จริงแต่ผมยังเก็บไว้เพราะว่าเขายังมีประโยชน์ในการช่วยคายน้ำอยู่
อืม อ๋อ
ใบที่เขาพร้อมจะทิ้งเท่านั้นที่เราจะตัดเนาะ
อ่า
สำหรับใบอย่างใบเนี้ยคือหน้าใบเขาไม่รับแสงนะ
อ่าฮะ
ก็คือถ้าเกิดว่าการคายน้ำเขาไม่มีแล้ว
อ่า
เขาจะเริ่มทิ้งใบแล้วเขาเริ่มดึงสารอาหารกลับเนาะใบเนี้ยผมจะตัดได้ถึงแม้กระทั่งที่เป็นใบบนเห็นไหมครับ
อ
ใบนี้ตัดื
ม
ใบเนี้ยไม่มีประโยชน์ละแต่ใบเนี้ยมีประโยชน์อยู่ เห็นไหม
วิธีสังเกตนะคะพี่ๆไม่มีประโยชน์
เห็นไหมครับใบนี้ เริ่มทิ้งครับ ส่วนใบล่างๆที่ดูเหมือนเฮ้ยมันไม่น่าจะต้องเก็บไว้เนี่ยจริงๆแล้วการเก็บไว้ตอนนี้ประโยชน์ของเขาสำคัญในฤดูฝนคือการคายน้ำเนาะเขาอาจจะสังเคราะห์แสงได้ไม่ได้หรือได้น้อยแล้วก็จริงมันก็มีประโยชน์ที่ สร้างความสมดุลให้เขาอยู่ สำหรับใบยกเว้นในกรณีที่ ใบนั้นเป็นโรค อาจจะต้องมีการหรือว่าช้ำน้ำเนี่ยการเล็มใบก็ช่วยได้เนาะอย่างต้นไหนผมดูหน่อยมีต้นไหนช้ำน้ำไม่เห็นไหม
เข้าใจเข้าใจ นี่จะบอกพี่ๆว่าจริงๆนะถ้าต้นนี้นะช่วงแรกเนี่ยเขาไม่เสียหายจากใบไหม้จากแสงที่เราไม่ได้น้ำนะ
ใช่
ฟอร์มจะสวยมากค่ะสฟิงค์ค่ะ FS29 ค่ะนี่สวยมาก
อ่ะโอเคอย่างมีต้นไหนที่ไม่มีใบช้ำน้ำไหมตรงนี้ไม่มี
ใบช้ำน้ำไม่มีเลยจ้ะโอ้อะไรมันจะสวยขนาดนั้น
โอเค
เฮ้ยทำไมส่วนนี้เลี้ยงไม้สวยล่ะคะ
ตอนนี้สังเกตตรงนี้ครับใบที่ช้ำน้ำเห็นไหมเวลาบางทีเราเห็นไม่สวยเนี่ยบางทีการตัดเลยหลายๆใบเนี่ยมันสะเทือนต้นแม่แน่นอน
ขอชมหน่อย
เพราะว่าไม้จะเกิดสภาวะคายน้ำไม่ทันเพราะฉะนั้นบางทีการช้ำน้ำเนี่ยบางทีเลือกทำไมเห็นเลือกในการเล็ม เพราะว่าเราตัดเฉพาะแค่ในส่วนที่เสียออกเนาะแล้วส่วนที่ยังเป็นพื้นที่ใบเนี่ยเขามีประโยชน์ในการคายน้ำสังเคราะห์แสงยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นบางทีเรื่องความสวยกับความอยู่รอดเนี่ย มันก็จะต้องมาพร้อมกันเนาะ <laughs> โอเค
สัมพันธ์กันนะ สวยมาก
เนาะบางทีถ้าเราเลือกจะสวยตัดแต่ใบที่เสียทิ้งเราตัดใบออกมากเกินเนี่ยมันก็เป็นผลเสียได้เหมือนกันอ่ะสำหรับ คลิปพวกนี้มันเป็นจากนั่นแหละการสังเกตไม้แล้วก็จากประสบการณ์การเลี้ยงของผมเนาะซึ่งแต่ละบริบทแต่ละสถานที่มันแตกต่างกันนะครับ วิธีการพวกนี้บางทีในฤดูที่เป็นฤดูที่อากาศถ่ายเทดีว่าความชื้นไม่ได้สูง มันก็ ไม่ได้อาจจะไม่ได้จำเป็นเนาะเพราะฉะนั้นการตัดใบช่วยในฤดูที่อากาศแห้งเนี่ยแล้วการอากาศถ่ายเทดีความชื้นไม่สูงเนี่ยมันก็ทำให้ไม้ฟื้นตัวเร็วไม่เหี่ยวง่ายมันก็อาจจะเป็นประโยชน์ในบางฤดูเพราะฉะนั้นลองเอาหลักการนะครับแล้วไปวิเคราะห์
ไปปรับใช้เนาะ
ปรับใช้ในการเลี้ยงสังเกตไม้ร่วมกับสภาพแวดล้อมตัวเองมันจะทำให้การเลี้ยงไม้เนี่ย ไม่ได้ยากอย่างที่คิดถ้าเราเข้าใจคีย์พวกนี้
เราจะเข้าใจไม้มากขึ้นด้วยแหละ
เนาะโอเค
ขอ tie-in ท้ายคลิปนิดนึงค่ะโอ้โหคุณเลี้ยงไม้สวยขนาดนี้เลยเหรอนี่ค่ะ FS36 ค่ะ ไม้เจน2 3สายเลือดค่ะมีนาคด้วยมีจันเงินด้วยโอ้โหสวยมากค่ะเห็นไหม นี่ค่ะ FS4 ค่ะ เมโลเพอร์ FH4 ค่ะ FS21 ค่ะ Night Butterfly ค่ะ FH6 นี่ FH6 ใบกลมค่ะเป็นเมโลเพอร์ FH6 นะคะ FS4 ค่ะ โอ้เห็นแล้วรู้เลย FS14 ค่ะสยามเนรมิตนะคะ FS50 ค่ะดำโบราณด่างขาวพีช นี่โอ้โหนี่ทุกคนดูดิขนาดขาวขนาดนี้เขายังไม่ช้ำเลยอะอยู่ใกล้น้ำขนาดนี้นะทุกคน FS46 ค่ะหยกจักรพรรดิค่ะโอ้โหเธอสวยเหลือเกินตัวนี้55เหรอ
ครับผม
FS 55ค่ะ FS 14ค่ะ FS 29ไม้ประธานค่ะนู่น32 FS 7 18โอ้มันสวยขนาดนี้นี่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  อวดอันนี้นิดนึง
ไหน
Dark Choc Dark Choc
ราชาโอ้
นี่เปลี่ยนหน้าไม้แล้วทุกคนเห็นป่ะ
ดูดันใช่ไหมโอเคเนี่ยครับอันนี้
โอ้โหสมชื่อเลย
ตอนนี้เปลี่ยนหน้าไม้จากการออกดอกกลับมาสวย
ไป พี่เก้ขอบคุณมากตัดต่อ
ขอบคุณครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ
ตัดต่อนี่ โอ้โห จะสวยไปไหน นี่ สวยมากค่ะ